กราบสวัสดีกัลยาณมิตรที่กำลังรับฟังทุกท่านครับขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่องชุติเดชโหราศาสตร์ในรายการพยากรณ์ดวงรายเดือน ก่อนเข้าเนื้อหาอย่าลืมช่วยกดปุ่มติดตามกดไลค์และกดรูปกระดิ่งข้างล่างคลิปนี้ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องชุติเดชโหราศาสตร์ในการทำคลิปพยากรณ์ดูดวงให้กับท่านผู้ฟังต่อไปครับเมื่อท่านพร้อมแล้วขอเชิญรับฟังเนื้อหาสาระดีๆในคลิปพร้อมกันได้เลยครับ การพยากรณ์ดวงรายเดือนประจำเดือนสิงหาคม 2565 ของชาวลัคนาราศีกันย์ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายน จนถึงวันที่ 16 ตุลาคม โดยประมาณครับ สำหรับชาวลัคนาราศีกันย์คุณมีดาวพระพุธเป็นดาวเจริญตนุ เป็นดาวประจำตัว และเป็นดาววาสนาของคนราศีกันย์ครับ ซึ่งตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 20 สิงหาคมนี้ ดาวพระพุธสถิตอยู่ที่เรือนวินาศได้ตำแหน่งดวงเป็นราชาโชค ที่แปลว่ามีผู้นิยมชมชอบ มีผู้ให้การช่วยเหลืออุปถัมภ์ครับ เรือนวินาศในดวงของคุณจึงหมายถึงการได้รับการสนับสนุนมีผู้ช่วยเหลืออยู่เบื้องหลังเป็นอย่างดีครับ ส่งผลให้ในวันที่ 1 ถึง 20 สิงหาคมนี้ ชาวลัคนาราศีกันย์ จะได้รับความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่ เจ้านายเป็นพิเศษครับ ได้รับความช่วยเหลือแบบหนุนหลัง เรียกได้ว่ามีแบ็คมีเส้นสายที่ดีครับ รวมถึงในเรื่องของการทำงานการประกอบอาชีพของคุณจะค่อนข้างราบรื่น ผู้ที่ทำงานประจำงานบริษัทก็จะมีแต่มิตรคอยสนับสนุนช่วยเหลือครับ ส่วนผู้ที่เป็นเจ้าของกิจการธุรกิจส่วนตัวค้าขายก็จะมีลูกค้าเข้ามาช่วยอุดหนุนสินค้าและบริการของคุณเพิ่มมากขึ้นครับ ต่อมาในวันที่ 20 สิงหาคมเวลา 2:23 น.ดาวพระพุธดาววาสนาของคุณจะย้ายราศีเข้าสถิตที่เรือนตนุที่แปลว่าตัวตนเจ้าชะตาชาวลัคนาราศีกันย์ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี ที่แปลว่ามีความเข้มแข็งมั่นคงสมบูรณ์อีกทั้งตำแหน่งของดาวพระพุธยังได้เป็นเกณฑ์กับลัคนาราศีกันย์เป็นภัทรโยคปัญจมหาบุรุษโยคที่ช่วยเสริมส่งวาสนาของคุณครับส่งผลให้ในวันที่ 21 สิงหาคมไปจนถึงวันที่ 1 กันยายนของปีนี้ครับชาวลัคนาราศีกันย์ ดาวพระพุธเป็นการกะดาวแทนภพที่ให้คุณถึง4ภพคือ ภพกระดุมพระดาวพระพุธจะช่วยเสริมส่งวาสนาของคุณด้านการเงินหลักทรัพย์ ภพสหัชชะดาวพระพุธจะช่วยส่งเสริมวาสนาของคุณทางด้านการเจรจาการติดต่อ ประสานการสังคมครับ ภพพันธุดาวพระพุธจะช่วยส่งเสริมวาสนาของคุณด้านอสังหาริมทรัพย์การศึกษาและการเรียนรู้ และภพกัมมะดาวพระพุธจะช่วยส่งเสริมวาสนาของคุณทางด้านงานธุรกิจตำแหน่งหน้าที่การงานครับ เรียกได้ว่าดาววาสนาดาวพระพุธเสริมดวงของคุณอย่างแท้จริงครับ ชาวลัคนาราศีกันย์ ดวงการงาน ชาวลัคนาราศีกันย์คุณมีดาวพระพุธเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะที่แปลว่าอาชีพหน้าที่การงาน ซึ่งตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 20 สิงหาคมนี้ ดาวพระพุธสถิตที่เรือนวินาศที่แปลว่าความเดือดร้อนความสิ้นเปลือง แต่ได้ตำแหน่งดวงเป็นราชาโชค ที่แปลว่ามีผู้นิยมชมชอบ มีผู้ให้การช่วยเหลืออุปถัมภ์คุณครับ ส่งผลให้ในวันที่ 1 ถึง 20 สิงหาคมนี้ ดวงการงานของชาวลัคนาราศีกันย์ ผู้ที่ทำงานประจำพนักงานบริษัท มนุษย์เงินเดือน หน้าที่การงานของคุณอาจจะยังไม่ราบรื่นไม่ลงตัว งานที่ทำไปแล้วก็อาจต้องมีการกลับมาแก้ไขปรับปรุงอีกครั้งนะครับ งานอาจมีสะดุดบ้างเป็นระยะ หรือคุณอาจมีภาระงานที่เพิ่มขึ้น มีความรับผิดชอบงานที่เพิ่มขึ้นครับ แต่ด้วยตำแหน่งดาวพระศุกร์นั้นเป็นราชาโชค อย่างน้อยในช่วงนี้ งานที่มีปัญหาแต่คุณก็ยังมีมิตรแท้ มีคนที่จะคอย support คอยช่วยเหลือคุณ สนับสนุนคุณในการแก้ไขปัญหางาน ให้งานสามารถลุล่วงและสำเร็จไปได้ด้วยดีครับ ชาวลัคนาราศีกันย์ผู้ที่เป็นเจ้าของกิจการ บริษัททำธุรกิจส่วนตัวหรือร้านค้าในช่วงที่ 1 ถึง 20 สิงหาคมนี้ หากมีการหมุนเงินเพื่อการลงทุน ขอให้คุณรอบคอบให้มากครับ ควรประเมินสถานการณ์ ประเมินระดับความเสี่ยงเสียก่อน ก่อนที่จะลงทุนเพิ่ม ช่วงนี้อาจไม่เหมาะสำหรับการขยายสาขาเพิ่มกำลังการผลิต หรือลงทุนอะไรที่มีความเสี่ยงสูงนะครับ ขอให้คุณรักษายอด รักษาส่วนแบ่งตลาดให้ดีเป็นปกติก่อนครับ ต่อมาวันที่ 20 สิงหาคมเวลา 2:23 น.ดาวพระพุธดาวการงานของคุณจะย้ายราศีเข้าสถิตอยู่ที่เรือนตนุ ที่แปลว่าตัวตนเจ้าชะตาชาวลัคนาราศีกันย์ครับ ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีที่แปลว่ามีความเข้มแข็งมั่นคงสมบูรณ์ อีกทั้งยังเป็นตำแหน่งของภัทรโยคปัญจมหาบุรุษโยค ส่งผลให้ในวันที่ 21 สิงหาคม ไปจนถึงวันที่ 1 กันยายนของปีนี้ ชาวลัคนาราศีกันย์คุณจะโดดเด่นในอาชีพ หน้าที่การงานของคุณ จะมีความเจริญก้าวหน้ามั่นคงเป็นหลักฐาน การงานอาชีพของคุณจะยังคงดีและมั่นคงต่อเนื่องครับ เพราะดาวพฤหัสบดีจะช่วยส่งเสริมในด้านความรู้ความสามารถความขยันขันแข็งให้กับเจ้าชะตาชาวลัคนาราศีกันย์ ให้คุณเข้ากับคนได้ง่าย เป็นที่นิยมชมชอบของคนทั่วไปและผู้หลักผู้ใหญ่ ให้คุณมีความมุ่งมั่นสามารถแก้ปัญหาได้อย่างดีในทุกรูปแบบในการทำงานการประกอบอาชีพตามตำแหน่งหน้าที่ ผู้ที่ทำงานบริษัท พนักงานประจำงานจะมั่นคงดีมีความคล่องตัว มีความก้าวหน้า ผลงานเป็นที่ยอมรับของหัวหน้าเจ้านาย ผู้บังคับบัญชา รวมถึงคุณอาจได้รับโอกาส รับงานพิเศษ จ็อบพิเศษ ให้คุณได้แสดงฝีไม้ลายมือ ผลงาน และถ้าคุณทำได้ดี คุณจะมีโอกาสพิจารณาในการขึ้นเงินเดือนเลื่อนตำแหน่งได้ครับ ส่วนเจ้าของกิจการ ผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัวบริษัท ร้านค้า ธุรกิจกิจการของคุณจะเติบโตได้ดีและมั่นคง ค้าขายดีมีกำไร โดยเฉพาะธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับนิยามความหมายของดาวพระพุธอันได้แก่งานประชาสัมพันธ์ งานติดต่อประสานงาน การเป็นพ่อค้าคนกลาง การเป็นนายหน้า การเป็นตัวแทนสัญญา หรือหากมีงานหรือธุรกิจที่เกี่ยวกับการเดินทางโลจิสติก รถส่งของ รับส่งสินค้า กิจการก็จะราบรื่นและสำเร็จผลได้ ธุรกิจเหล่านี้จะเติบโตและสามารถขยาย หรือเพิ่มช่องทางการตลาดได้ครับ จะมีโอกาสขยับขยายกิจการต่อยอดธุรกิจ จะมีชื่อเสียงโดดเด่นเป็นที่รู้จักของลูกค้าครับ สำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ท่านใดที่กำลังหางานกำลังว่างงานอยู่ คุณจะมีโอกาสได้รับงานให้ทำมีช่องทางอาชีพให้เลือก และเป็นอาชีพที่ดีถูกใจกับคุณครับ เพราะดาวการงานประจำตัวของคุณได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี ดังนั้นย่อมส่งผลดีด้านอาชีพการงานของคุณเป็นอย่างแน่นอนครับ ในเดือนสิงหาคมนี้หากชาวลัคนาราศีกันย์ต้องการเสริมดวงทางด้านการงาน ควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางถวายเนตร ควรไปทำบุญ หากทำบุญเป็นเงิน ควรเป็นจำนวนที่ลงท้ายด้วย 6 บาท ซึ่งเป็นเลขกำลังของดาวพระอาทิตย์ครับ หรือทำบุญเป็นสิ่งของอุปกรณ์ให้แสงสว่างหลอดไฟ ให้กับวัดสำนักสงฆ์สถานปฏิบัติธรรม หรือบริจาคเงิน ให้กับสถานศึกษาโรงเรียนที่ขาดแคลนครับ เมื่อทำบุญแล้วขอให้ท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร โดยหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือครับ ดวงการเงิน ชาวลัคนาราศีกันย์คุณมีดาวพระศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะที่แปลว่าการเงินรายได้ทรัพย์สิน ในวันที่ 1-8 สิงหาคมนี้ ดาวการเงินของคุณยังคงสถิตอยู่ที่เรือนกัมมะ ที่แปลว่าอาชีพหน้าที่การงาน ส่งผลให้ในวันที่ 1-8 สิงหาคม ดวงการงานของชาวลัคนาราศีกันย์ คุณจะมีเกณฑ์มีโอกาสสามารถหาเงินได้ จะมากหรือน้อยนั้นขึ้นอยู่กับตัวคุณเอง ความสามารถ ความตั้งใจ ความเพียรพยายามของคุณครับ ในการทำงานการประกอบอาชีพ การลงมือทำของคุณ เพราะดาวการเงินอยู่ที่เรือนการงาน ทำมากก็ได้มาก ทำน้อยก็ได้น้อย และคนขยันย่อมหาทรัพย์ได้ครับ สำหรับผู้ที่ทำงานประจำ พนักงานบริษัท มนุษย์เงินเดือน ช่วงนี้การเงินของคุณยังคงเป็นปกติดีครับ ต่อมาวันที่ 9 สิงหาคมเวลาเที่ยงคืน 13 นาที ดาวพระศุกร์ที่เป็นดาวการเงิน ย้ายราศีเข้าสถิตที่เรือนลาภะ ที่แปลว่าลาภผลจากการทำงาน เพื่อนร่วมงานที่เป็นมิตรแท้ผู้หลักผู้ใหญ่ที่สนับสนุนคุณครับ ได้ตำแหน่งดวงเป็นราชาโชค ที่แปลว่ามีผู้นิยมชมชอบ มีผู้ให้การช่วยเหลืออุปถัมภ์ และยังได้ตำแหน่งเป็นอุดมเกณฑ์ที่แปลว่ามีมากมั่งคั่งสมบูรณ์ ส่งผลให้ในวันที่ 9 สิงหาคม ไปจนถึงวันที่ 1 กันยายนของปีนี้ครับ ชาวลัคนาราศีกันย์มีดวงการเงินที่เรียกได้ว่าโชคดี 3 ชั้นนะครับ คุณมีเกณฑ์ มีโอกาสได้โชคลาภที่เป็นเงิน หรือประสบความสำเร็จทางด้านการเงิน เรียกได้ว่าโชคดีเลยนะครับ กดุมภะราภะ คุณมีโอกาสได้รับ ทรัพย์สินเป็นเงินเป็นของตอบแทนเป็นลาภผลจากการทำงานการประกอบอาชีพ หรือคุณมองเห็นโอกาสช่องทางในการทำเงินในการซื้อขายแลกเปลี่ยนโอกาสทางธุรกิจการเจรจาสัญญาแล้วคุณ ลงมือทำคุณจะสามารถทำได้อย่างราบรื่นสำเร็จและทำได้ดีด้วยครับ ชาวลัคนาราศีกันย์ ท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการเงินเจ้าหน้าที่การเงินเจ้าหน้าที่ธนาคารนายทุนจัดสรรอสังหาริมทรัพย์ที่ดิน หุ้นกองทุนรวม ก็จะมีโอกาสได้ใช้ความรู้ความสามารถในการเห็นช่องทาง เห็นการลงทุน การซื้อขายแลกเปลี่ยนได้ประโยชน์จากธุรกิจที่คุณทำอยู่ สามารถสร้างผลตอบแทนที่ดีได้ครับทำอะไรก็มีโอกาสสมหวังประสบความสำเร็จนะครับ และในเดือนสิงหาคมนี้หากชาวลัคนาราศีกันย์ต้องการเสริมดวงทางด้านการเงินควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางห้ามสมุทรหรือปางห้ามญาติครับ ควรไปทำบุญหากทำบุญเป็นเงินควรเป็นจำนวนที่ลงท้ายด้วย15 บาทซึ่งเป็นเลขกำลังของดาวพระจันทร์หรือทำบุญเป็นสิ่งของ บริโภคอาหารประเภทน้ำน้ำดื่มเครื่องภาชนะให้กับวัดสำนักสงฆ์สถานปฏิบัติธรรมหรือบริจาคให้กับผู้ยากไร้สถานสงเคราะห์แผนกผดุงครรภ์โรงพยาบาลครับเมื่อทำบุญแล้วขอให้ท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรโดยหันหน้าไปทางทิศตะวันออกครับ ดวงความรัก ชาวลัคนาราศีกันย์คุณมีดาวพฤหัสบดีเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิที่แปลว่าคู่ครองคนรักหุ้นส่วนในเดือนสิงหาคมนี้ดาวพระพฤหัสบดียังคงสถิตอยู่ที่เรือนปัตตนิซึ่งเป็นเรือนบ้านของดาวพระพฤหัสบดีเองได้ครองตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี ที่แปลว่ามีความมั่นคงเข้มแข็งสมบูรณ์ อีกทั้งยังได้ตำแหน่งเป็นอุดมเกณฑ์ที่แปลว่ามีมากมั่งคั่งสมบูรณ์ครับ และอีกทางศาสตร์ภารตะ ดาวพฤหัสบดียังได้ครองตำแหน่งเป็นเกณฑ์กับลัคนาราศีกันย์เป็นหังสโยคปัญจมหาบุรุษโยคที่ช่วยเสริมวาสนาทางด้านเมตตาธรรมให้กับคุณ ส่งผลให้ชาวลัคนาราศีกันย์ในเดือนสิงหาคมนี้จะเป็นหนึ่งดวงที่โดดเด่นในด้านความรักเป็นความรักแบบอบอุ่นรักแบบอุปถัมภ์ช่วยเหลือกัน รักแบบอบอ้อมอารี คนรักจะชักนำพาส่งเสริมการงานและการเงินให้กันและกันเป็นอย่างดีครับ ผู้ที่มีคู่ครองมีคนรักอยู่แล้วในช่วงเดือนนี้ความรักจะดีมากชื่นมื่นอบอุ่นความสัมพันธ์ดีครับ ดวงคู่ครองจะช่วยส่งเสริมให้คุณมีโชค และประสบความสำเร็จในด้านการลงทุนหรือการร่วมทุน การลงทุนประกอบกิจการธุรกิจเป็นหุ้นส่วนร่วมกันกับคู่ครองจะถูกโฉลกกับดวงของคุณ จะลงทุนก็ดีค้าขายก็ได้มีกำไรดี ที่เรียกว่ามีคู่ครองเป็นโชคลาภให้กับดวงของตัวคุณเองครับ สำหรับผู้ที่ยังโสดในช่วงเวลานี้ มีโชคดีมีเกณฑ์ได้เจอกับคนที่ใช่คนที่ถูกใจจะเป็นผู้ที่ช่วยส่งเสริมให้กับคุณในการทำงานการประกอบอาชีพ กิจการธุรกิจร่วมกันให้ประสบความสำเร็จด้านการงานและการเงินไปพร้อมๆกันเรียกได้ว่าเป็นคู่สร้างคู่สมกันเลยทีเดียวครับ และในเดือนสิงหาคมนี้หากชาวลัคนาราศีกันย์ต้องการเสริมดวงทางด้านความรักควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางสมาธิควรไปทำบุญหากทำบุญเป็นเงินควรเป็นจำนวนที่ลงท้ายด้วย19 บาทซึ่งเป็นเลขกำลังของดาวพฤหัสบดีครับ หรือทำบุญเป็นสิ่งของสังฆภัณฑ์ยารักษาโรคหนังสือสวดมนต์ให้กับวัดสำนักสงฆ์สถานปฏิบัติธรรม หรือร่วมบริจาคเงินสมทบทุนจัดซื้ออุปกรณ์แพทย์เครื่องมือแพทย์ให้กับโรงพยาบาลครับเมื่อทำบุญแล้วขอให้ท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรโดยหันหน้าไปทางทิศตะวันตกครับ ดวงโชคลาภ สำหรับชาวลัคนาราศีกันย์คุณมีดาวพระเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะที่แปลว่าโชคลาภที่ได้จากตนเองการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ในเดือนสิงหาคมนี้ดาวยังคงสถิตอยู่ที่เรือนปุตตะ ซึ่งเป็นเรือนบ้านของพระเสาร์เองได้ครองตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี ที่แปลว่าความมั่นคงเข้มแข็งสมบูรณ์ฉะนั้นตลอดเดือนสิงหาคมนี้ ช่วงนี้เลขนำโชคของคุณคือเลขที่เกี่ยวกับบุตรวันเดือนปีเกิดของลูกของคุณ หรือเลขเกี่ยวกับการศึกษาเลขเกี่ยวกับงานใหม่ของคุณครับและยังมีดาวอีกหนึ่งดวงที่น่าสนใจคือดาวพระจันทร์ที่เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะที่แปลว่าลาภผลที่ได้จากผู้อื่น นั้นในช่วงวันที่ 16 สิงหาคมดาวพระจันทร์สถิตอยู่ที่เรือนปัตตนิฉะนั้นช่วงเวลานี้เลขที่เสริมดวงให้กับคุณ คือเลขที่เกี่ยวกับคู่ครองเลขเกี่ยวกับคนรักหรือแฟนของคุณครับโดยในเดือนสิงหาคมนี้หากชาวลัคนาราศีกันย์ต้องการเสริมดวงทางด้านโชคลาภควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางนาคปรกควรไปทำบุญหากทำบุญเป็นเงินควรเป็นจำนวนที่ลงท้ายด้วย10 บาทซึ่งเป็นเลขกำลังของดาวพระเสาร์ครับหรือทำบุญบริจาคสิ่งของเป็นเหล็กหินดินทรายวัสดุก่อสร้าง ให้กับวัดสถานศึกษา หรือโรงพยาบาลที่ขาดแคลนครับหรือร่วมบริจาคซื้อที่ดินถวายวัดสำนักสงฆ์สถานปฏิบัติธรรม เมื่อทำบุญแล้วขอให้ท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรโดยหันหน้าไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ครับ ท้ายคลิปนี้กระผมขอกราบขอบพระคุณกัลยาณมิตรทุกท่านที่ร่วมรับฟังขออำนวยอวยพรให้ทุกท่านจงโชคดีมีชัยถึงพร้อมด้วยอายุวรรณะสุขะพละด้วยเทอญขอบพระคุณครับ